เอสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Ropuka's Idle Island ครับผม นี่เป็นเกมแนว Idle ครับผมที่อาศัยอยู่ในหน้าจอของคุณเวลาคุณทำงานครับ ก็คลิปนี้อาจจะแปลกหน่อยเพราะว่าคือตัวผมมันจะใหญ่มากนะ แล้วก็มันน่าจะง่ายกว่าถ้าเกิดว่าอธิบายอย่างเงี้ยเออ ก็Ropuka's Idle Island นะครับ คือจะเป็นเกมมันที่เขาเขียนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสติกเกอร์เกมครับผม คือมันจะมีเป็นน้องน้องกบอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วเราก็คือสามารถขยับน้องไปมาที่ไหนก็ได้ในไอหน้าจอของเรานะฮะ คิดซะว่าไอหน้าจอไอคลิปของเนี้ยคือหน้าจอคอมของคุณเว้ย แล้วคืออันเนี้ยก็คือเวลาเปิดเกมขึ้นมา มันก็จะมีเป็นก้อนนี้ให้เลย เป็นก้อนเล็กๆของน้อง แล้วคือในเกมมันเป็นเกม idle ใช่ไหมฮะ ก็คือว่าน้องก็จะทำนู่นทำนี่ไปของตัวเอง สิ่งที่น้องทำก็คือนี่ฮะตัดหญ้าเฉยๆ ตื่นมาแล้วก็ตัดหญ้า ตัดหญ้าสักพักก็เหนื่อยก็ไปนอน เสร็จแล้วก็เสร็จก็จะตื่นขึ้นมาตัดหญ้าต่อครับ นี่คือหน้าที่ของน้องฮะ ก็มันเหมือนซะว่าเป็นเกมที่สำหรับคนที่ต้องทำงานหน้าคอมเว้ย แล้วคืออาจจะแบบทำคนเดียวอาจจะเบื่อใช่ไหม ก็มีน้องมานั่งทำงานเป็นเพื่อนครับผม ตัวเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูตรง setting ให้ละกันนะฮะ ก็คือตรงนี้เวลาเราคลิกทีหนึ่งก็จะมีเป็นหน้าเมนูขึ้นมาให้ อันนี้จะเป็นจำนวนหญ้าที่น้องตัดไปครับผม อันนี้คือจะขึ้นตลอดสักพักหนึ่ง เวลาน้องตัดก็คือหญ้าก็จะขึ้น ส่วนในข้างล่างจะเป็น currency ครับ จะเป็นเงิน เดี๋ยวจะบอกว่าเงินใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมานี่ ไอหน้านี้ใช่ไหม อันนี้คือบอกว่าน้องชื่ออะไร โรปุกาอุ้ยขอโทษนะครับ ตรงนี้อาจจะมีผมดันแคปหน้าจอ sorry นั่นแหละ ก็คืออันนี้เป็น stamina ของน้อง เวลาไอ้ stamina น้องหมดนะฮะ ไปตัดหญ้าเนี่ย stamina มันจะค่อยๆลดลง เสร็จแล้วพอตอนหมด น้องก็จะเดินไปเพื่อไปนอน เพื่อเอาแรงกลับคืนมา พอตอนไอ้นอนเสร็จแล้วก็จะออกไปแล้วก็เออไปตัดหญ้าต่อ แล้วก็เหนื่อยก็กลับมานอน นี่คือ cycle ของน้องเว้ย ก็ไอ้พวกหญ้านะครับ ที่เราเก็บมาตอนนี้เรามี100กว่าแล้วหญ้าพวกนี้สามารถเอาไปอัปเกรดตัวน้องได้ ก็จะมีอัปเกรดนี่เสีย 25 เพื่ออัปเกรดให้ไอ้ stamina ของน้องเยอะขึ้น จะได้ตัดหญ้าได้เยอะขึ้น หรืออัปเกรด 50 อัปเกรด resting คืออาจจะนอนเร็วขึ้น ประมาณนั้น อันนี้ cutting คืออาจจะตัดได้เยอะขึ้น แล้วก็อันนี้เป็น running คือทำให้ตัวน้องเดินได้เร็วขึ้น แต่ว่าเสีย1,100นะ อันนี้คืออัปเกรด เดี๋ยวผมลองอัปเกรดทีนึงเลยก็ได้ เพราะผมจะได้รู้ด้วยว่าเวลาอัปเกรดเนี่ย มันจะแพงขึ้นหรือเปล่า อันนี้25ใช่ปะโอเค กลายเป็น35แล้ว แสดงว่าถ้าเกิดว่าคุณอัปเกรดไปเนี่ย ก็ราคาก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ นะ อ่ะไปอันต่อไป โอ้มีได้อันนี้ด้วย อัปเกรด Ropuka Stat โอเค มี achievement ด้วยเว้ย อันต่อไปจะเป็นอันนี้เป็น quality ของหญ้าครับผม เราสามารถอัปเกรด quality ของหญ้าได้ว่าเออ ไอเวลาเขาตัดเนี่ยเขาตัดทีหนึ่งชึบหนึ่งเนี่ยได้ 5.2 เว้ย ถ้าเกิดว่าคุณอัปเกรดก็จะทำให้เขาตัดได้มากขึ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นไอจำนวนการโตของหญ้าว่าเออตัดเร็วแค่ไหนแล้วถ้าเกิดว่าหญ้ามันจะได้โตกลับมาจะได้ตัดต่อประมาณนั้น ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมาก แล้วก็อันนี้ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะมีอะไรลูกเล่นมากขึ้นหน่อย ก็อันนี้คือหน้าแรกครับผม อันนี้คือหน้าที่เอาไว้ customize ของที่อยู่บนเกาะน้อง เดี๋ยวเราจะไปบอกว่ามีอะไรบ้าง แต่อันนี้คือยังไม่ได้ปลดล็อกเว้ย มันจะมี item บางอย่างที่น้องสามารถใช้ได้ ตอนนี้สิ่งที่เรามีคือเก้าอี้ หญ้า แล้วก็บ้านน้องแค่นั้นนะ เดี๋ยวจะไปดูอันต่อไป อันนี้ครับผม พอมาอันนี้เนี่ยคือจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับพวกเงินทั้งหมดพวกเหรียญ คือเหรียญเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะได้อะคือแค่ตัดหญ้าไปเรื่อยๆเว้ย เนี่ยคือไอ้บาร์เนี่ยพอตอนบาร์นี้เต็มอะ น้องจะได้เหรียญมาเลย1เหรียญฟรีๆครับผม หรือถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจรอ คุณก็สามารถใช้หญ้าเนี่ยเอาไปแลกเป็นเงินได้ อันเนี้ยผมมีแลกไปแล้วรอบหนึ่ง50 บาท เอ้ย50เขาเรียกหญ้าเขาเรียกว่าอะไรวะ เอาหญ้าไปแลก50อันอ่ะแล้วก็เลยได้ไอเหรียญเงินมา1เหรียญ ประมาณนั้น แต่นี่คือแลกรอบที่2เนี่ยก็คือราคาน่าจะเพิ่มขึ้นพอนี้เป็น100แล้ว ถ้าเกิดว่าแลกอีกอาจจะกลายเป็น150หรืออาจจะเป็น200เลย อันนี้ไม่ชัวร์ นะ แล้วก็เงินพวกนี้ไปทำอะไร ก็เงินตรงนี้เอาไปซื้อลอตเตอรี่ได้ครับผม ใช่ครับ ก็ จับฉลากกินแบ่งได้ ก็คือเวลาเราซื้อเนี่ยเราจะเสีย1เหรียญ1อันเพื่อที่จะได้สุ่ม item เพื่อเอามาให้น้องครับผม อันนี้ผมกดไปแล้วรอบหนึ่งก็คือได้เก้าอี้สีใหม่แทน คือตอนแรกเก้าอี้อ่ะ เป็นสีนี้เว้ย สีส้มนี่ อันนี้คือหน้าที่เอาไว้เวลาเราเปลี่ยนไอ้พวกของที่อยู่ในเกาะน้องด้วยเลย ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยปุ๊บสีแดง ประมาณนั้นเข้าธีมตรุษจีนปะเข้าธีมตรุษจีน อ่ะประมาณนั้น อันนี้สีฟ้าครับ อันนี้มันเป็นแบบเป็นที่คอลเลกชันของไอของที่มีในเกมฮะ ก็อันนี้เป็นคอลเลกชันธีมแบบธีม default ซึ่งเรายังไม่มีรั้วแล้วก็ต้นไม้ คือมันใช้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ของเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ คุณสามารถเสียเงิน แต่ว่าต้องเสียแพงกว่าระบบสุ่มนะ สุ่มนี่คือมันจะสุ่มนี่ผมจะให้ดู นี่คือมันมีหลายสีมาก มีดอกไม้ มีอะไรนี่ด้วย อ่ะไอนี่ไออะไรวะ เก้าอี้สีแดงของผมมาจากคอลเลกชันนี้ ประมาณนั้น อันนี้เป็นหมวก นี่มีหมวกด้วย คือมีเยอะอยู่นี่ เยอะเยอะเยอะ หมดละประมาณนั้นคือไอของพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เลยเนี่ย คุณต้องเสียเงินตามจำนวนที่เขาขอเลยเว้ย แต่คือคุณอาจจะยังไม่ชัวร์นะว่ามันคืออะไร คืออาจจะมองได้จากเงา อันนี้จะเป็นแว่น อันนี้จะเป็นหมวกหนามปะอันนี้เป็น เขา แล้วก็นี้เป็น กะโหลกอะไรสักอย่าง นั่นแหละ มีเห็ด มีเหิด มีนี่มีหูกระต่ายด้วย อะไรอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าคุณแบบอยากเห็นอะไรเงาบางอย่างแล้วอยากได้ชัวร์ๆเลย คุณก็ save ตังค์เอาไว้ก็ได้ แล้วค่อยมากดเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบอยากได้แบบมั่วๆ แบบกล่องสุ่มอ่ะ ก็นี่1เหรียญเพื่อสุ่มของทั้งหมดเพื่อที่จะได้มา ซึ่งผมว่าไอ้1เหรียญน่าจะคุ้มกว่าเว้ย ประมาณนั้น อ่ะอันนี้อันข้างล่างสุดเป็น total stat ของเกมนิดๆหน่อยๆครับ ก็อาจจะมีแบบtotal sticker sticker level gas quality อะไรอย่างนี้ มีบอก stat นิดๆหน่อยๆ ไม่มีอะไรมาก ประมาณนั้น จบแล้วครับผม นี่คือการรีวิวของเกม คือมันเป็นเกมแบบว่าเปิดเอาไว้ระหว่างคุณทำงานอะแล้วคุณก็แวะมาดูน้องประมาณนั้นเฉยๆมันจะมีแบบพวก quality of life ระดับหนึ่งเว้ย คืออันนี้ถ้าเกิดว่าด้านขวาใช่ปะคุณสามารถเลือกไซส์ ของน้องได้เต็มที่เลย คุณจะแบบว่าแบบอ่ะเจ้านายไม่อยู่คุณก็ตูม เล่นอย่างนี้เลยดูน้องเล่น แล้วก็สามารถจิ้มน้องได้ด้วย แต่ว่าต้องรอน้องตื่นก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่ตื่น อ่ะถ้าเกิดว่าน้องตื่นสามารถนี่กดทีนึงก็จะ bye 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 ได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าตอนคุณเปิดเกมเข้ามาใหม่ๆอุ๊ยโทษทีบางตัว ตอนคุณเปิดเกมเข้ามาใหม่ๆเนี่ยน้องจะมีการพูดกับคุณด้วยประมาณว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนั้นนิดหน่อยแค่คำเดียว ผมไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างที่เปิดเกมไปสักพักเนี่ยน้องจะมีพูดกับเราอีกไหมนะ ไม่ชัวร์ต้องรอดู นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปดู setting ให้นิดนึง ก็อันนี้มีสามารถเลือกเสียง ambient ได้ เสียงนกร้อง เสียงเพลง เพราะว่าอันนี้เป็นเพลงในเกมฮะ ก็เพลงก็ฟังสบายดี เหมือนแบบกึ่งกึ่ง lo-fi นิดนึง แล้วก็นี้เป็น always on top คือ ตอนเนี้ยไม่ว่าผมจะเปิดอะไรก็ตาม ไม่ว่าผมจะเปิดยูทง YouTube เปิดเกมขึ้นมา เปิด Excel เปิดอะไรก็ตาม เปิดเพจอะไรขึ้นมาใหม่ Discord เนี่ย ไอเกมเนี้ยมันจะอยู่ข้างบนตลอดเว้ย คิดซะว่าตัวผมตอนนี้ใช่ปะโมเดลผมอะคิดซะว่าผมเป็นช่อง YouTube เว้ย เวลาคุณเปิด YouTube ขึ้นมา น้องจะทับ YouTube อย่างนี้ คุณจะมองไม่เห็น YouTube เว้ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเปิดไอ้ always on top off เนี่ย ก็กลายเป็นว่าน้องอ่ะจะอยู่ข้างหลังเราเว้ย เป็นเพจเพจหนึ่งเหมือนกัน ประมาณนั้น เดี๋ยวอาจจะพูดแล้วไม่เข้าใจคือ นี่ ตอนนี้คือผมในที่ผม record อ่ะมันอาจจะยากเดี๋ยวนะ ผมจะพยายาม ตัวผมมีอะไรวะ สักครู่ ตัวผมมีอะไรวะ อ่ะ ผมอยู่นี่ แล้วเกมอยู่ไหน game capture นี่ อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราเปิด on ใช่ไหม ตัวผมจะบังน้อง เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าเราเปิด off ใช่ ตัวผมจะบังน้องได้ อันนี้คือบังแล้ว ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราปิดไอ อะไรวะ always on top เปิดเอาไว้เออเปิดเอาไว้ปุ๊บน้องก็จะมาบังผมตลอดเวลา คือจะบังทุกๆอย่างเว้ยเวลาคุณเปิด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะเล่นเกมนี้ระหว่างทำงานอยู่ ผมแนะนำให้ always on top off นะครับผม <laughs> off ไว้จะได้ถ้าเกิดว่าเจ้านายมาคุณจะได้เปิดอย่างอื่นมาแล้วก็รุบ เอาออกไปได้ประมาณนั้นประมาณนั้น นั่นแหละครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่นแบบจิ๋วมากๆ คุณก็เล่น คือมัน <laughs> คือเขาทำไอ้ sizing ได้ดีระดับหนึ่งไว้ คือมันเล็กมากเนี่ยคุณอาจจะแบบฟรึบอยู่แค่นี้แล้วก็แบบ ว่าไงครับบอสอะไรอย่างนั้น เนี่ยไม่เห็นเลย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ โอเค โอเค เอากลับมาก่อน นึกว่าจะหยิบไม่ได้ละ พยายามอย่าไอเปิดไซส์ใหญ่เกินไปด้วยนะ เพราะว่าบางทีใหญ่เกินแล้วไอตัวเนี่ย ไอที่เอาไว้ขยายอ่ะ มันใหญ่เกินแล้วมันหยิบไม่ได้อ่ะเอออาจจะมีปัญหาได้ ก็ประมาณนั้นแหละครับผม เดี๋ยวนะ มี setting มีอะไรอีกไหม อันนี้มีเอาไว้ไอเวลาปิดเกมไป มันจะมีปุ่มเว้ยปุ่มให้กด green screen สำหรับผมไอพวก content creator หรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าอยากอัดคลิปแล้วแบบมีน้องอยู่ อันนี้ไม่มีอะไรมากเว้ยถ้าเกิดว่าคุณ restart เกมเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเกมแบบไม่เป็น green screen เหมือนเดิมแค่นั้นเอง อันนี้ไม่มีอะไรมาก change screen refresh window ไม่เคยมีอะไร ไม่เคยมีอะไร อ่ะ ก็กี่นาทีเอง10นาทีเอง <laughs> มาเร็วมาก เดี๋ยวผมจะลองอัปเกรดน้องนี้นิดหน่อยๆละกัน แล้วก็เดี๋ยวจะคอยบอกด้วยว่า เออทำไมมันถึงได้มีคลิปนี้ขึ้นมาได้ คือผมดันช่วงนี้ผมเริ่มทำช่องไอแบบเป็น short form content นะผม แล้วก็ผมทำใน YouTube มาสักพักแล้วด้วย แล้วอยู่ดีก็กำลังคิดอยู่ว่า เออ จะขยายไป TikTok แล้วก็ลงใน Instagram ด้วย ผมก็เลยทำคลิปแบบรีวิวอีเกมน้องอันนี้มา แล้วดันกลายเป็นว่าใน TikTok เนี่ยคนดูเยอะมาก300,000กว่ามั้งตอนเนี้ย ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ เพราะว่าเพิ่งลงไปเมื่อ2-3วันที่แล้วเอง แล้วก็ลงใน Instagram ไปด้วย Instagram ก็คนดูเยอะ น่าจะถึงหมื่นถึงแสนแล้วมั้ง น่าจะถึงแสนละ เออ ก็แปลกใจดี <laughs> เราไม่ทำอะไรเลยอะคลิป 16 วิเองอะเราก็แค่พูดพูดพูดว่าเออเกมมันเป็นยังไงบ้าง แค่นั้นเอง แต่ว่าอัลกอริทึมดันส่งออกไป ก็ดีก็ดี ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ developer นะฮะ ที่เขาทำเขามีประมาณ 3 คนไว้ที่ทำเกมนี้ ก็อยู่ในเขาทักผมมาใน X ของผมนะฮะ ใน Twitter ก็มีผมมีโซเชียลมีเดียของผมอยู่ด้วยติดตามกันได้นะครับ เขาก็เลยบอกว่าเออ ขอบคุณมากที่แบบว่าเออช่วยโปรโมทเกมให้เรา ให้เกมเลยแล้วกันฟรี ก็เลยบอกเออ เอาดิ <laughs> ได้ของฟรีมาก็เอา ก็เลยรีบมาทำก่อนได้นะครับ คิดว่าไอตอนที่คลิปออกไปเนี่ยเกมน่าจะออกแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเกมซื้อด้วยนะ ก็น่าจะไม่กี่บาทปะไม่รู้อ่ะ น่าจะร้อยร้อยร้อย200ก็น่าจะพอแล้วป่ะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับไอเกมอื่นๆที่ผมเคยลองนะ แบบ Rusty Retirement Tiny Terraces อะไรเงี้ยน่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งในเกมนั้นเว้ย ไอพวกเกมแบบ เกมคน <laughs> เกมคนแบบไม่ยอมทำงานอ่ะ นั่นแหละ ก็มีอะไรอีกวะ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าแบบมันจะคลิปมันจะสั้นขนาดนี้นะ คือไออ๋ออ๋ออ๋อคือมีคนถามเว้ยว่ามาเล่นในไหนได้บ้าง คือตอนเนี้ยไอเกมนี้นะ ได้แค่ใน PC นะครับ ส่วนคนที่ใช้ Mac อาจจะต้องรอไปก่อน เพราะว่าไอทาง Developer มีคนไปถามเขาเหมือนกัน เขาบอกว่า เออ มีแผนเว้ยจะทำลงไอ้ Mac แต่ว่ามันยังไม่ได้มาตอนเกมออกแน่นอนนะอาจจะต้องรอไปก่อน ส่วนมันจะลงมือถือไหมไม่ชัวร์เว้ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแบบ มันจะลงมือถือได้ไหมอ่ะมันเป็นกล่องเลยอ่ะไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูต่อไปนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะไป ซื้อของกันสักหน่อยละกัน สักทีหนึ่งเปิดกล่องสุ่มแบบ ชิวๆกล่องสุ่มอยู่หน้านี้Exchange 100เรามี200พอดีปึ๊บได้มา1เหรียญได้เวลาสุ่ม นี่สามารถเลือกได้ด้วยนะ ว่าอยากเปิดกี่กล่อง ปึ๊บ คู ได้หมวก <laughs> ได้หมวกมา โอเค ไหน ดูดิ เอ้าหมวกอยู่ไหนอ๋อต้องอันนี้ ไหนหมวกนี่ไงหมวก <laughs> มีหมวกแล้วไหน น้องหลับอยู่อ่ะมองไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวผมอัพ stat ให้อ๋อนี่ไงหมวก เฮ้ยน่ารักเดี๋ยวเราอัพ stat ให้น้องแบบ ตัดได้มากขึ้นอันนี้นี่เราต้องแบบเป็นเกมที่บอกเลยว่าเป็นเกมไอดอลที่เน้นใช้เวลามากจริงๆเว้ย เพราะว่ากว่าคุณจะอัพได้กว่าน้องจะหลับกว่าน้องจะขึ้นมาตัดแล้วเนี่ย นาน ก็เป็น ถือซะว่าแค่นี้แล้วกันเนาะไม่รู้จะพูดอะไรหรอวะ <laughs> มันเกมมันมีแค่นี้ ก็ถือว่าเป็นรีวิวเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับผมก็อันนี้คือ Ropuka's Idle Island ครับผมเป็นเกมแนวไอดอลที่ให้เราดูหรือเล่นกับน้องกบที่เป็นช่างตัดหญ้าเหรอ <laughs> ก็เป็นเกมที่เอาไปเล่นเป็นเพื่อนของคุณระหว่างคุณทำงานนะครับผม ก็แค่นี้ละกันนะผมจะเป็นคลิปอะไรต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันแล้วก็ thank you developer for the key นะครับ It means so much to me thank you แค่นี้แหละเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายน้องด้วยเดี๋ยวรอน้องตื่นไหมน้องตื่นแล้วให้โบกมือทีหนึ่ง ตื่นเร็ว โบกมือบ๊ายบาย โอเค